สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวขนมแคนดี้ของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งไปเจออยู่ในเซเว่นมาค่ะ เซเว่นตอนนี้นะคะเขามีซื้อ 3 แถม 1 ด้วยนะคะ ก็เลยจัดมาเลยค่ะ ชิ้นละ 7 บาทนะคะ เนี่ยมันมีรสโมจินะคะ คินาโกะโมจิ มีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ มีรสชานมและก็รสสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ คือแบบว่า packaging เขาน่ารักมากจนแบบว่าอดใจซื้อไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองมากินรสคินาโกะโมจิดูนะคะ ข้างในอ่ะมันเป็นถุงแล้วมันจะมีแบบเป็นห่ออย่างนี้ด้วย เห็นไหม ตึ้งอย่างนี้นะคะ นี่ เราลองแกะกินดูกัน เป็นแบบนี้ค่ะ แคนดี้อย่างนี้นะคะ ข้างในอ่ะมันมีเหมือนกับอะไรนุ่มๆอยู่ข้างในด้วยอ่ะ ตอนกัดข้างนอกค่ะ มันจะรู้สึกเหมือนเป็นช็อกโกแลตแบบว่าคาราเมลนิดนึง นะคะ แล้วข้างใน คิดว่าเพราะเป็นโมจิมั้ง มันเลยเหมือนมีโมจิอยู่ตรงกลางอะค่ะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้กัดครึ่งเพราะว่ากลัวมันหกก็เลยกัดเข้าไปทั้งอันเลยนะคะ อร่อยอะ รสอื่นไม่แน่ใจ ยังไม่ชิม เพราะว่า เพิ่งกินข้าวมานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะไป seveneleven ไปลองซื้อมากินดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ